สวัสดีจ้าเด็กๆที่น่ารักทุกคน เราก็เดินทางมาถึงใบงานสุดท้ายในภาคเรียนที่สองกันแล้วนะคะ ใบงานนี้เป็นใบงานที่สามสิบเจ็ดเรื่องโจทย์ระคนและโจทย์ปัญหาสำหรับโจทย์ปัญหาหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันยาก แต่ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆนะคะ เราก็จะสามารถทำได้คล่องขึ้นนะคะ ทีนี้โจทย์ปัญหาในวันนี้ครูจะพาหาคำตอบ โดยใช้เทคนิคการคิดในใจ และใช้คุณสมบัติต่างๆมาช่วยในการหาคำตอบ เพื่อให้เราสามารถหาคำตอบได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องแบบไม่ต้องไปเขียน คิดคำนวณในกระดาษนะคะ คือเราสามารถคิดในใจได้เลย ซึ่งเทคนิคต่างๆจริงๆแล้วแต่ละคนก็อาจจะมีไม่เหมือนกัน พวกเราก็สามารถหาเทคนิคที่เป็นของตัวเองได้นะคะ ก็มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ โจทย์ป้ามาลีทำขนมทองหยิบทองหยอดและฝอยทองขาย ป้ามาลีซื้อน้ำตาลทราย ยี่สิบสี่ กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ บาท หรือ ยี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์นั่นแหละนะคะ และไข่เป็ด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ฟอง ราคาฟองละ สองบาทแปดสิบ สตางค์ จงหาว่าป้ามาลีต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่ พอเราอ่านโจทย์ปุ๊บ สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้คือโจทย์ให้อะไรมา และต้องรู้ว่าโจทย์ต้องการหาอะไร ตอนนี้คือโจทย์ต้องการหาว่าป้ามาลีเนี่ยต้องจ่ายเงินไปทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องหาว่าแต่ละอย่างที่ป้ามาลีซื้อจะต้องใช้เงินเท่าไหร่อ่ะก็มาดูส่วนแรกนะคะ ป้ามาลีซื้อน้ำตาลทราย ยี่สิบสี่ กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ ยี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ ต้องจ่ายเงินค่าน้ำตาลเท่ากับอะไรคะเด็กๆ ก็เท่ากับจำนวนกิโลกรัมคูณกับราคาต่อกิโลกรัม เพราะฉะนั้นก็จะเป็น ยี่สิบสี่ คูณ ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ ที่การคูณแบบนี้ถ้าเราไปตั้งคูณในกระดาษอย่างเงี้ยมันก็ทำได้แต่มันก็จะเสียเวลา เราจะทำยังไงให้เราสามารถคิดในใจได้อ่ะมาดูนะคะ เราก็กระจายหรือแยก ยี่สิบสี่ ออกมาเป็นจำนวนใหม่ให้มันง่ายเข้าก็คือเป็น สิบสองคูณสอง เพราะ สิบสองคูณสอง ได้ ยี่สิบสี่ นะคะ พอได้ สิบสองคูณสอง แล้วก็คูณ ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ เนี่ยนะคะ อันเนี้ยตอนนี้กลุ่มนี้คือกลุ่มแรกเราก็เปลี่ยนกลุ่มค่ะ เปลี่ยนกลุ่มเพื่อจะให้ง่ายต่อการคำนวณ เพราะเราเลยเปลี่ยนมาเป็นเอาสองมาคูณ ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ ก่อน เพราะเราสามารถคิดในใจได้ ยี่สิบสามคูณสอง เราก็คูณแบบคิดในใจเลยนะคะ ยี่สิบสามคูณสอง ก็คือสองเท่าของ ยี่สิบสาม ก็คือ สี่สิบหกจุดห้า คือครึ่งหนึ่งคูณกับสองก็จะได้หนึ่งถูกไหมคะ เพราะยี่สิบสามคูณสองได้สี่สิบหก สี่สิบหกบวกหนึ่งก็เป็นสี่สิบเจ็ด เห็นไหมคะ เราสามารถคิดในใจได้ ก็จะได้ สิบสองคูณสี่สิบเจ็ด ที่ตัวนี้นะคะ เราจะคิดในใจคิดอย่างไร ถ้าเอา สิบสองคูณสี่สิบเจ็ด แบบในใจเลยก็คงจะยากอยู่ เราก็แยก สี่สิบเจ็ด ออกมาเป็น สี่สิบ บวกเจ็ด เห็นไหมคะ สี่สิบ บวกเจ็ด ก็ได้ สี่สิบเจ็ด พอแยกออกมาปุ๊บนะคะ ตัวนี้คูณอยู่กับ สิบสอง นะคะ ก็ใช้คุณสมบัติของการแจกแจงก็คือเอา สิบสอง คูณเข้าไปในวงเล็บ ก็จะกลายเป็น สิบสอง คูณสี่สิบ บวกนะคะ ตรงนี้คือบวกก็คือตรงนี้กับ สิบสอง คูณเจ็ด จากนั้น สิบสอง คูณสี่สิบ เราสามารถคิดในใจได้เนี่ย สิบสอง สี่ เป็น สี่สิบแปด เอาศูนย์ลงมาเลยนะคะ ก็จะเป็น สี่ร้อยแปดสิบ สิบสอง เจ็ด เป็น แปดสิบสี่ เห็นไหมคะ เราคิดในใจได้เลยนะคะ ก็จะรวมกัน ตอนนี้ทีนี้เวลารวมกันเนี่ย เราคิดในใจได้ไหมก็ได้เหมือนเดิมนั่นแหละ แปดสิบ บวกกับ แปดสิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หนึ่งร้อย บวก สี่ร้อย ก็เป็น ห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถคิดในใจได้หมดนะคะ เด็กๆ ทีนี้ไปดูส่วนที่สองก็คือ ซื้อไข่เป็ดมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ฟอง ราคาฟองละ สองบาทแปดสิบสตางค์ ต้องจ่ายค่าราคาไข่เป็ดเท่าไหร่ก็เอาจำนวนฟองคูณกับจำนวนราคาต่อฟองเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณ สองบาทแปดสิบสตางค์ ตัวนี้เราคูณเราคิดในใจไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะมันเลขเยอะ แล้วก็ใช้วิธีกระจายตัวเลขออกมาค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็กระจายออกมาเป็น หนึ่งร้อย บวก ยี่สิบ บวก ห้า เห็นไหมคะ รวมแล้วก็จะเป็น หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า ที่พอเรากระจายออกมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็มาคูณกับ สองจุดแปด มันก็จะง่ายเข้าอย่าง หนึ่งร้อยคูณ สองจุดแปด ก็แค่เอาศูนย์เติมเข้าไปสองตัว แล้วก็นับทศนิยม อ่า หนึ่งตำแหน่งใหม่ ก็คือ สองจุดแปด คูณ หนึ่งร้อย ก็แค่เติมศูนย์หลังแปดไปสองตัว ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็นับใหม่ ก็จะได้เป็นอย่างเงี้ยค่ะ เติมศูนย์ไปสองตัว นับตำแหน่งใหม่ก็หนึ่งจุด ก็จะเป็น สองร้อยแปดสิบ อันนี้ทำได้อยู่แล้วนะคะ ยี่สิบ คูณ สองจุดแปด ก็แค่เอา ยี่สิบแปด คูณ สอง ถูกไหมคะ ยี่สิบแปด คูณ สอง ได้ ห้าสิบหก ห้าสิบหก เติมศูนย์เข้าไปหนึ่งตัว ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็ใส่ จุด หน้าศูนย์กลายเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็จะเป็น ห้าสิบหก อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ทีนี้ ห้า คูณตัวนี้ก็ ห้า แปด สี่สิบ ทศสี่ ห้า สอง เป็น สิบ ก็บวกตัวทบก็เป็น สิบสี่ เห็นไหมคะ เราคิดในใจได้หมดนะคะ ก็ใส่จุดทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเหมือนกัน เสร็จแล้วก็เอามารวมกัน อ่า วิธีการรวมนะคะ เราก็รวม อ่ะ สองร้อย เราวางไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ แปดสิบ บวก ห้าสิบ ได้ หนึ่งร้อย เท่าไหร่คะ ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ อันนี้ครูเชื่อว่าทุกคนก็คิดในใจได้นะ สิบสี่ บวก หก ก็เป็น ยี่สิบ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ก็คือ แปดสิบ บวก ห้าสิบ ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ บวกกับอีก ยี่สิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกกับ สองร้อย ก็จะเป็น สามร้อยห้าสิบ เท่านั้นเองค่ะเด็กๆ จากนั้นก็เอาส่วนเนี้ยนะคะ สามร้อยห้าสิบ กับ ห้าร้อยหกสิบสี่ มารวมกัน ก็จะเป็นเงินที่ป้ามาลีต้องจ่าย เวลามารวมเราก็รวมเลยนะคะ อ่า ตัวหลัง หกสิบ บวกกับ ห้าสิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยสิบ บวกกับ สี่ ก็เป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ ห้าร้อย บวก สามร้อย ก็เป็น แปดร้อย ถูกไหมคะ แปดร้อย บวกกับ ร้อย เมื่อกี้ก็เป็น เก้าร้อยสิบสี่ บาท อันเนี้ยก็คิดในใจ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไป เราสามารถใช้เทคนิคเหล่านี้ไปช่วยในการคิดคำนวณได้ อ่า ครูเชื่อว่าหลายๆคนทำได้นะ แต่ว่ายังขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะเราต้องฝึกฝนบ่อยๆ เด็กๆเราจะได้เก่งๆนะคะ เชื่อเถอะว่าถ้าเราฝึกบ่อยๆ เราจะเก่งแน่นอนค่ะ ทีนี้งานในใบงานนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อ ครูอยากให้นักเรียนทำและหาคำตอบในแต่ละข้อโดยใช้เทคนิคในการคิดในใจ ฝึกบ่อยๆค่ะ วันนี้ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ได้ มะรืนนี้ต้องได้ค่ะ เชื่อเถอะ เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะเก่ง เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทำด้วยตัวเอง มีความมุ่งมั่น และเชื่อมั่นว่าตัวเองจะสามารถเรียนวิชาคณิตศาสตร์ให้เก่งได้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกๆคนจ้ะ เป็นหงส์ไม่บินก็สง่า เป็นคนดีแบบธรรมดา ไม่ต้องรวยล้นฟ้าก็มีค่าและดูดี